นี่มา ล้าง ลูกปืนล้ออัดจาระบีกันอีกแล้วนะครับ อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า อันนี้เป็น สองพันสิบเจ็ด อีซูซุมีทุกตัวนะครับ อีซูซุ ลูกปืนล้อตั้งแต่ ที เอฟ อาร์ มาเลย ยกเว้นตัวใหม่ สองพันยี่สิบ ที่ไม่ต้องอัด ดูสภาพจาระบีนะครับ นี่ลูกปืนยังไม่แตก ล้างอัดจาระบีใหม่ได้ ดูครับ นี่ซีลกันฝุ่นต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ดูครับ จาระบีเหลือน้อยมากนะครับข้างใน นี่ครับ ถ้าเหลือน้อยแบบนี้วิ่งทางไกล อันตรายนะครับ ลูกปืนล้ออาจจะแตกได้ ลูกปืนออกมาแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ นี่ครับ ล้างให้สะอาด เป็นลูกปืนเก่านะครับ ล้างอัดจาระบีใหม่ ลูกปืนยังไม่แตก ล้างทุกชิ้นนะครับ ข้างในนะครับ ใส่จาระบีในเบ้าลูกปืนให้เต็มนะครับ ประมาณนี้นะครับ อัดจาระบีให้เต็มลูกปืนนะครับ สำคัญนะครับตัวนี้ ใส่เข้าไปในเบ้าเลยครับ ซีลกันฝุ่นเปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง ใช้ของแท้นะครับ เรามีสองลูกนะครับ เล็กใหญ่อัดจาระบีหมด แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ลองเช็คกันดูครับ หมุนดู ลื่นดีนะครับ